เที่ยวฮีลใจจะพาทุกคนไปเชียงดาวและห้วยกุบกับแบบไม่มีรถส่วนตัวค่ะคืนแรกเราจะพักที่เชียงดาวพักผ่อนกับบ้านไอดินโฮมสเตย์ที่เชียงดาวพักที่ไม่ค่อยดังไปแล้ววิวปังมากทุกคนกินโรตีที่บ้านลีซูจิบโกโก้ที่บ้านระเบียงดาวทริปนี้หมอกฉ่ำๆไปเลยค่ะไม่มีรถส่วนตัวก็ไปฮีลใจได้
ดอย ค่ะ ไป บ้าน แต่ แวะ และ ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเปิดคลิปด้วยการอยู่ที่บขส จะไปแอวเหนือกันค่ะ ซึ่งมันก็เป็นทริปที่กี้จองไว้ทุกอย่างแล้ว แล้วข่าวก็ออกว่าจะมีพายุเข้า เออ คือเราจองเข้าหมดแล้วเออจองแบบเสียตังค์ไปแล้วอ่ะ ก็รู้สึกเสียดาย ก็โอเคลองไปดู หวังว่ามันจะไม่ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ ทุกคน ก็นั่งรอรถนะคะ แล้วก็ทานข้าวที่นี่ค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะ นั่งของเอ่ออะไรประเสริฐทัวร์นี่แหละทุกคนไปของเชียงใหม่นะคะ ทุกคนคืออ่า ไม่นั่งเครื่องนะ ไม่นั่งเครื่อง เพราะว่า ราคามันแรงเกินไป เออ เราอยากไปแบบประหยัด อยากไปแบบถูกๆ ก็เลยนั่งรถทัวร์ไป <laughs> ของประเสริฐทัวร์เพชรประเสริฐทัวร์นี่แหละค่ะหกร้อยกว่าบาทนะคะ เดี๋ยวกินข้าวกันนะคะทุกคนกินข้าวเป็นข้าวผัด เออ นั่งกินที่บขสนี่แหละ หิวข้าว รอวนไปจ้า สามทุ่มรถจะมารับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็นี่ และรอบสามทุ่มนะคะ จะถึงเชียงใหม่ น่าจะแปดโมงเช้าไหม ถ้าจำไม่ผิด นะ อ่า ประเสริฐทัวร์เพชรประเสริฐทัวร์ไปค่ะทุกคน ฝันดีนะ บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะ อาเขตสองค่ะทุกคน รถจอดให้ลงที่อาเขตสอง สภาพ ก็ถึงสิบโมง ออกจากที่นู่นประมาณสาม สามทุ่ม ครึ่ง สามทุ่มครึ่งถึงที่นี่สิบโมง ก็มีอุบัติเหตุตามท้องถนนนะคะ แล้วก็ฝนตกใดๆเอ่ย คนขับก็ขับรถดีเลย แล้วค่อนข้างที่จะระมัดระวัง เออ ทุกคนเดี๋ยวไปจัดการตัวเองแป๊บนึงนะ ตอนนี้กี้ก็อยู่ที่อาเขตสองหรือสามก็จำไม่ได้ น่าจะอาเขตสองนะคะ ก็นั่งกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยนะคะทำธุระส่วนตัวให้เสร็จนะคะ ก็ต่อไปแล้วก็จะต่อรถแดงนะ นั่งรถแดงจากก็อาเขตตรงนี้นะคะ ไปที่ช้างเผือก บขสช้างเผือกไหม เขาเรียกอ่ะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อไปเชียงดาวค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วทุกคน อืม อ่ะ ร้านนี้ข้าวอร่อยมาก ร้านข้างหลัง อร่อยนะว่าไม่ได้ อ่ะ นั่งรอ นั่งรอสักพักนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราก็ไปกับพ่อนะคะ รถแดงช้างเผือกจ้า คนละหกสิบบาท ก็ขึ้นรถแดงแล้วเรียบร้อยนะคะ คือ ก็นั่งจากอาเขตสองเนาะ อาเขตสองไปที่ อ่าบขสช้างเผือกนะคะทุกคน ประมาณหกสิบบาท ก็ตรงนี้ก็คือแล้วแต่คนนะที่ได้ในราคาคนละหกสิบบาท คือแบบไปแบบไม่ต้องรอเลย ไม่ต้องรอคน อืม คล้ายๆแบบเหมารถไปเลยแป๊บเดียว <laughs> นะคะ ทุกคนเพราะว่าเรารีบ <laughs> เตรียมตังออกมาร้อยยี่สิบบาท <laughs> ไปจ่ายพอ นั่งรอวนไปประมาณสี่กิโลถึงทาง อ่าถึงบขสช้างเผือกเขาเรียกว่าบขสไหมทุกคนบขสช้างเผือกเนาะเออนั่ง รอต่อไปจ้ะ ไม่รู้ว่าจะถึงเชียงดาวกี่โมง เดี๋ยวรอรถออกก่อน ถึงแล้วนะคะทุกคนบขสช้างเผือกจ่ายตังค์พ่อก่อน พ่อร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ
ไปรถตู้หรือรถ
อ่าขอบคุณค่ะ อ่าดูต้องดูก่อนค่ะว่าได้รอบไหน
ไปรถตู้
ค่ะ
จะไปรถตู้เหรอ
อ่าน่าจะไปรถบัสนี่แหละค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ตู้ทางหนึ่ง
อ๋อรถตู้ฝั่งนี้รถบัสฝั่งนี้โอเคค่ะ
ตู้เขียว
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อแถวก่อน เชียงดาวสาม เชียงใหม่ท่าตอน ไปขนส่งเชียงดาวสองค่ะ
เก้าสิบสองบาท
รถรอบไหนเหรอคะ
ครับ
รอบกี่โมงคะ
รอบ เที่ยงครึ่งครับผม
แล้วขึ้นตรงไหนล่ะคะเนี่ย ตรงนี้อ๋อโอเคค่ะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เที่ยงครึ่งครับผมรถจอดนี่ครับ
ค่ะ อ่าขนส่งเชียงดาวค่ะคันนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่คันนี้เหรอครับเจ๊เอาเก๊กระเป๋าไหม
ก็เก็บค่ะกระเป๋า
ครับ
ป้ายที่นั่งเบอร์หนึ่งสองค่ะทุกคนข้างหน้าเลยอะเลิศนะ เอออย่างนี้เลยอะ รถออกแล้วนะคะทุกคน นี่รถข้างหน้าเลย ถึงแล้วนะถึงแล้วนะคะแล้วก็จะรอป้านะคะมารับซึ่งเราติดต่อไปแล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวนั่งรอก่อน ร้อยแล้วนะคะทุกคนก็รอป้า ป้าบุญมารับนะ ซึ่งที่ติดต่อป้าบุญไว้นะคะก็รอป้าเขามารับ นี่บรรยากาศคือดีมากแต่ว่า ฟ้าไม่ไม่สว่างเท่าไหร่เพราะว่าฝนตก <laughs> นี่ค่ะ นี่นั่งรถคันนี้มา มีของกินอะไรด้วย เออคือดีอ่ะ แล้วทุกคนก็สามารถจอดรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้นะคะนี่ จอดที่ตรงนี้ได้ แล้วก็ต่อขึ้นไปได้หรือว่าใครที่ จะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก็ขับได้ค่ะที่เท่าเท่าที่กี้ดูมานะมันก็มีที่เช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยที่แถวนี้นะคะ โอ้ยเฮียจัง <laughs> นั่งรถเพลียอยู่นะว่าไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอป้าบุญนะคะ ก็ตอนนี้ก็นั่งกินซาลาเปารอนะคะทุกคน เออ อร่อย ได้เยอะมาก นี่นะคะทุกคนรถก็มาแล้วนะ นี่จะเป็นรถของป้าบุญนะคะ ที่ก็โทรป้าบุญไว้จองไว้นะคะ นี่ เราก็จะขึ้นไปที่ดอยเชียงดาวกันนะคะ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปกลับสามร้อยบาทค่ะทุกคน นี่เลย จุดนี้นะคะ เราจะเสียค่าเข้าอุทยานคนละสามสิบบาทค่ะทุกคน ลงไปจ่ายแล้วก็ไปกันต่อค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนบ้านไอดิน เราก็พักบ้านไอดินนะคะ ระวัง อากาศดีๆทุกคน อากาศเย็นมาก เย็นสบายเลย สวัสดีค่ะ อ่า ที่จองไว้อะค่ะ ค่ะ
สองท่าน
ใช่ค่ะ กับหมูกระทะ <laughs>
ได้ค่ะกำลังจัดหมูกระทะกันอยู่
ค่ะ สามารถยืมมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะสองคันนี้
จะไปอะค่ะค่ะ โอเคค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวอาประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าๆนี่เราเสิร์ฟข้าวกันแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ โอเค งั้นอยู่ที่พักก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไป
นะคะหรือว่าทานข้าวเสร็จค่อยไปก็ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ อืม
ตอนนี้ร้านนี้ที่ว่างหรือว่าจะลงด้านล่างก็ได้แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ได้
ข้างล่างเป็นยังไงเหรอคะ
ข้างล่างก็อยู่มุมนู้น
อ๋อ ข้างล่างจะเป็นเต็นท์
ใช่ค่ะก็เป็นเต็นท์ใช่ใช่
ข้างบนก็เป็นเต็นท์เหมือนกัน
ได้อยู่ค่ะงั้นตามสบายนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ดอยหลวงเชียงดาว อากาศคือดีมากทุกคน นี่ และนี่ก็คือที่พักของเราจะเป็นเต็นท์นะทุกคน คนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะคะ เดี๋ยวดูข้างในกัน ข้างในเป็นยังไงบ้าง เราก็จะดูข้างในกันนะคะ ว่าเต็นท์ของเราเป็นยังไงมาค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ โอ้ นอนได้สามคนนะ นี่เต็นท์กว้างมาก ดีนะว่าไม่ได้ถือว่าโอเคเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ทุกคนจะเป็นห้องน้ำรวม ห้องน้ำน่าจะอยู่ด้านบน โอเค เดี๋ยวถ้าตอนไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะถ่ายห้องน้ำให้ดูนะ ถ้าไม่ลืม <laughs> สวยมากดูวิวอะ ดูดูบรรยากาศ รถนะ ว่าไม่ได้ สวยมาก กี้ก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดถ่ายรูป แต่งหน้าแต้มตานิดหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตรง อ่า ของบ้านไอดินที่กี้พักอยู่นะทุกคน อ่ะ ดูนี่ นี่นะคะ จะอยู่ข้างล่างเลย ข้างล่างจากระเบียงดาวลงมานะทุกคน สวยนะว่าไม่ได้ทุกคน คือดีมาก คืนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ อ่ะ เดินลงไป ค่อยๆเดิน ของกี้ก็จะพักตรงนี้นะทุกคน ไป อ่ะ เดินลงไปก่อน สวย คือดีอ่ะ เออ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคน รวมอาหารเย็นอะไรต่างๆ ส่วนหมูกระทะนะคะ ก็จะเป็นชุดละห้าร้อยนะ ก็มาซื้อหมูกระทะด้วยอ่ะ จะพาลงไปข้างล่างอีก ไป นี่ทุกคน โห คือดีอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่ผิงไฟใดๆ เฮ้ย น่ารักมาก คือดีมาก ถ้ามากับเพื่อนเยอะๆ ทุกคนน่าจะสนุกเนาะ อืม ดูดิ สวย แต่ว่าท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนจะฝนตกนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงอะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงสี่สิบนะคะ นี่ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มเริ่มมืดแล้วนะทุกคน แล้วก็เราจะกินข้าวกันนะคะ ประมาณห้าโมงเย็น พี่เขาก็จะเอามาเสิร์ฟถึงที่ อ่ะ ดูนี่ แล้วตรงนี้ นี่ ก็จะเห็นที่พักเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้นะ ตรงที่กี้พักมันค่อนข้างที่จะห่างไกลออกมานะทุกคน ชื่อว่าบ้านไอดินนะคะ ทุกคน สวยมาก นี่ น่ารัก อากาศคือดีมากทุกคน เย็นสบายมากๆ ดอยเชียงดาวรอบที่สามของกี้นะคะ เป็นดอยเชียงดาว คือแบบมันเป็นดอยที่กี้ไม่เบื่อเลยอะ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อจริงๆ คือวิวสวยวิวดีมาก แล้วอากาศคือดีมาก เย็นสบายมากๆทุกคน กลางคืนนี้น่าจะหนาวเลยแหละ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ โหเยอะแยะเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่าเตานี่จะให้จุดเลยหรือว่าเดี๋ยวรอก่อน
จุดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
หิวข้าวแล้ว
อันนี้คือตรงคอนเซ็ปต์มาก
ค่ะ
<laughs>
<laughs> มาแล้วหิวเลย
มัน
ฝนตกไหมคะเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ตกค่ะ แต่วันเนี้ยไม่น่า <laughs> ไม่น่ารอด
ไม่ไม่ไม่น่ารอด <laughs> น่าทานมาก อันนี้เป็น
น้ำพริกลีซูค่ะมีขาย
น้ำพริกลีซู
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรของบ้านไอดิน อันนี้เป็นแตงกวาดอยค่ะ
อ๋อ แตงกวาดอยเหรอคะ
ที่มันลูกใหญ่ๆ
อ๋อ
ใช่ ถ้าแก่มามันจะเป็นแตงกวาเปรี้ยว อันนั้นเขาจะยำกิน
ค่ะ
แต่ถ้ายังอ่อนๆเนี่ยมันจะหวานหวาน
อ๋อ ค่ะ และและอันนี้คือข้าวข้าว
อันนี้คือข้าวใช่ค่ะ ไข่เจียวแล้วก็อันนี้เป็น
ไข่เจียว
อ่ากะหล่ำหัวใจ
กะหล่ำหัวใจ
ใช่ค่ะกะหล่ำหัวใจนี่จะกรอบกว่า
ค่ะ
อันนี้อ่ะลูกค้ารบกวนลูกค้า
อ๋อ <laughs>
ปูเสื่อเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เก้าอี้
น่าทานมาก ทุกคนนี่คือหมูกระทะนะคะ ชุดละห้าร้อยอืม ถ้าจำไม่ผิด <laughs> ทุกคนน่าทานมาก ดูหมูดิ แล้วดูผัก ดูพี่เขาจัดมาให้ได้แบบว่าน่ารักมากๆเลยอะ เออ น่ารักเนาะ และนี่ก็จะเป็นข้าวค่ะ ข้าวที่ที่พักมีให้ก็จะเป็นอาหารดอย น้ำพริกอะไรนะลีซูของนี่ค่ะก็จะเป็นน้ำพริกลีซูไหมเออ สูตรของบ้านไอดินนะคะ สูตรของที่พักโดยเฉพาะนะทุกคน นี่ก็จะเป็นข้าว แกงอะไรนะ ไข่เจียวค่ะ แล้วก็ผัดผักกาดรูปหัวใจค่ะทุกคน คือแบบ โหน่าทานมากทุกคนดูดิ มาเพื่อกินโดยเฉพาะหรือเปล่าเนี่ย อาหารที่พี่เอามานะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบว่าพื้นบ้าน อาหารแบบของที่นี่เลยนะ อืมแต่ว่าข้าวไข่เจียวนี่มีทั่วไป แต่ว่าถ้ากินกับน้ำพริกลีซูที่พี่เขาทำเองอะทุกคนอร่อยแบบนี้นะ เห็นไหมมันมืดไหม เนี่ยทุกคนนะ แบบนี้น้ำพริกลีซูไข่เจียว อ๋อ อืม อร่อยฟินมาก อร่อยมาก ได้ยินเสียงหมูกระทะไหม มันบอกให้สู้ๆ <laughs> แล้วก็แกงไก่เนี้ย แกงตัวเนี้ย เนี่ยทุกคนแกงไก่ใส่แตงดอยอ่ะ อร่อยมาก รสชาติมันจะไม่จัดนะคะ มันจะแบบคล้ายๆแกงจืดอ่ะ แต่มันนัว อืม แล้วก็ผัดผักกาดดอย เออ ผัดผักกาดรูปหัวใจ เออ อันนี้ก็อร่อย นี่ค่ะ อืม ฟิน <gasps> กินกับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยทุกคน ฟินมาก เราจะมาชิมหมูกระทะกันนะคะ และนี่ก็คือหมูกระทะบนดอยเชียงดาวค่ะทุกคน โอ้ยฟินมาก ดูดิ ดูดิ ดูนี่ ดูนี่ จริงๆมันก็เหมือนหมูกระทะทั่วไปแหละทุกคน แต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่กินกับดอยหลวงเชียงดาวค่ะ <laughs> ฟินเวอร์ มา มา ชิมชิมกินกิน ตรงนี้ไม่มีแสง เดี๋ยวหาแสงก่อน กินหมูกระทะกันค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม โอ้โห ฟิน แค่เนี้ยยังฟิน เออ เพราะอะไร เพราะว่ากินอยู่ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ <laughs> นี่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  นี่ อืม โอ้ ร้อน ร้อน น้ำจิ้มอร่อยแก น้ำจิ้มอร่อยมาก แต่ว่ามันร้อน อืม อิ่มมาก เราจะมาอธิษฐานกันค่ะทุกคน พรุ่งนี้ขออย่าให้ฝนตก ขอให้ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าฟ้าเมฆเป็นก้อนก้อน สวยๆ เลิศๆ ปังๆ อืม ขอนะ ขอ ถ้ามันตกก็ เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้ ตกหรือเปล่า มาไม่มา มาตอนพายุเข้า งงมาก <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะทุกคน โอ้โห หนาว เริ่มจะหนาวแล้วนะ หนาวหนาว กำลังคิดอยู่ว่าจะอาบน้ำดีไหม เออ อาบน้ำดีไหม อาบไม่อาบ อ่ะ อาบไม่อาบ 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 โอเคค่ะ ไม่อาบน้ำนะคะวันนี้ หนาว เราก็จะเข้านอนกันเนาะ ก็เหนื่อยมาทั้งวัน อืม วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เพราะพรุ่งนี้เราก็จะไปต่อที่ห้วยกุ๊บกับกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปต่อห้วยกุ๊บกับ เราจะ เราจะพยายามตื่นเช้าๆ มาดูหมอกสวยๆ แล้วก็ไปนั่งจิบ อ่า โกโก้ที่คาเฟ่เบาๆ นั่งกินโรตีนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าฝนไม่ตกนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีเด้อ ฝันดีเจ้า แม่นบ่ ฝันดีเจ้า Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะ จะเจ็ดโมงอะ ทุกคนดูหมอกจากที่พักของกี้ โอ้โห นี่นะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกอะ เออ มันก็เนี่ย แต่ว่าเมื่อเช้าอะตอนหกโมงค่ะทุกคน คือแน่นกว่านี้นะคะ หมอกแน่นกว่านี้ นี่แดดจะเริ่มออกแล้ว อยากให้มีแดดมากๆเลยอะทุกคน อยากให้ฟ้ามันโปร่งๆ ถ้าฟ้าโปร่งมันก็น่าจะเลิศนะทุกคน เออ อยากให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ไม่รู้มันจะหรือเปล่า โอ้ย ขอบคุณค่ะ ค่ะ วางเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้ว ว้าว โอเคทุกคนเดี๋ยว แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ไปกินข้าวกันนะคะ โอเคค่ะ สวยมาก คือดีมาก โอ้ นี่มันทะเลหมอกของจริง ทุกคนดูนี่ หมอกมันเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วอะสวยมาก คือมองจากอ่าวิวจากบ้านไอดินนะคะ สวยมากๆ อาจจะไม่เห็น อาจจะไม่ได้เห็นอ่าภาพดอยหลวงชัดนะทุกคน แต่ว่าคือหมอกมันแบบสวยอะเออจะว่ายังไงดีเออมันสวย ทุกคนและนี่คือข้าวเช้านะคะ ก็จะเป็นโจ๊กข้าวโจ๊กคือแบบ นี่เยอะมากๆ น่าอีทมากๆนะใส่ไข่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำพริกอะไรนะลีซู นี่ทุกคน ถ้าจำชื่อน้ำพริกไม่ผิดนะคะ มีกาแฟมีโอวัลตินให้ด้วย คือดีมากเลยทุกคน กินกับหมอกอย่างเงี้ย เออ ฟินไปอีก โอเคทุกคนดูสภาพหน้าที่ตอนนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนทัวร์นะ ว่าตรงที่พักของเกียมันเป็นยังไง นี่นะคะ ทางเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะอยู่ข้างล่างหน่อยนะทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่พักนะคะ ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรถของนักท่องเที่ยว อุ๊ยดูดิทุกคนสวยมาก นี่ ตรงที่กี้พักอ่ะ ก็คือเดินลงไปจากตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ เดินลงมา แบบนี้ อ่ะ ก่อนอื่นก็จะเห็นห้องน้ำตรงนี้ ร้านค้าน่ารักน่ารัก นี่ค่ะ เดินลงมาเลย แบบนี้เลย ลงไปเรื่อยๆ สวยมาก ดูดิ น่ารักเนาะ จะว่ายังไงดีอะพูดไม่ถูก มันจะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นแบบข้างบนก็จะเป็นแบบ เป็นแบบบ้านนะคะ อ่ะ แบบบ้าน นอนได้หลายคน นะ นี่ก็จะเป็นแบบเต็นท์แต่ว่าอยู่ในหลังคาอะไรอย่างเงี้ย เออ สวยเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย แล้วก็ก่อนที่เราจะไปข้างบนนะคะ เราก็จะเดินทัวร์หมู่บ้านแถวนี้ก่อนนะ เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหมู่ นาเหล่าใหม่ อืม นาเหล่าใหม่ นี่ เสียงไก่ อ๋อ มันก็จะเป็นหมู่บ้านลงไปอีกนี่นะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นที่พักลงไปอีก เป็นอย่างนี้ ต่อไปมันก็จะเป็นที่พักของเขานะคะ ซึ่งเราก็ ไม่กล้าที่จะเข้าไป <laughs> เพราะว่ามันเป็นที่พักส่วนของเขาอะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้ไหม แต่ แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่ระเบียงดาวนะคะ ไปคาเฟ่ตรงนู้นนะคะ อ่า พี่เจ้าของที่พักบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปได้เลย <laughs> โอเค ก็ดีนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วงนะคะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะลื่น โอเค เราจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ขโมยมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะ พยายามเบรกหลังเยอะๆที่เขาบอก ว้าว ทางนะคะ ชันด้วย หนักด้วย เละด้วย โอ้ สู้ๆนะคนขับ โอ้ <laughs> ไม่ไหวขึ้นไม่ได้ก็เข็นเอา <laughs> เดี๋ยวฉันจะเป็นคนลงเอง นี่นะคะทุกคน แล้วก็ปล่อยให้มอไซค์ไปนะคะ ส่วนเราเดิน <laughs> ทางมันชัน เดินเอา ออกกำลังกายแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้โห ไป ระเบียงดาว ซึ่งกี้ก็จะมา จิบโกโก้ที่นี่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยจัง รถเยอะมาก ยังคะ อ่า ค่ะ นี่ทุกคน มาที่ระเบียงดาวนะคะ คาเฟ่ หมอกยังมีอยู่เลย นี่นะคะ คาเฟ่ นะทุกคน สวยมาก นี่นะคะทุกคนเมนูนะคะที่ระเบียงดาว เอา อะไรนี่ค่ะทุกคนคาเฟ่ระเบียงดาวนะทุกคนแล้วก็มาคาเฟ่ที่นี่
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงค่ะหมอกยังฉ่ำๆอยู่เลยค่ะทุกคนช่วงฝนนะคะแทบจะไม่เห็นยอดอ่ะนั่งจิบโกโก้ไปดูวิวไปฟินเวอร์ที่นี่คือบ้านระเบียงดาวนะคะมีคาเฟ่นะคะทุกคนก็สามารถมาจิบกาแฟ
ไป เลย ที่ แลดอยเชียงดาวได้ค่ะ ดอยเชียงดาวมากี่รอบก็ไม่เบื่อค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เดินเล่นนะคะตามล่าหาบ้านลีซูเพื่อจะไปกินโรตี ไปค่ะทุกคนเราจะตามล่าหาบ้านลีซูโฮมสเตย์เพื่อไปกินโรตีกันนะคะทุกคนไปกันค่ะ ลงไปอีก นี่ลงไปอีกนะคะ โห <coughs> นี่เราต้องลงไปถึงไหนเนี่ย <laughs> ทุกคนตรงนี้นะคะก็คือบ้านลีซูนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้โรตีกินนะทุกคน <laughs> เพราะว่าพี่เขาบอกว่าพนักงานขอพักก่อนสิบห้านาทีนะคะพักไปทานข้าว สวยมาก สวยจริงๆสวยแบบสวยตะโกนอะ เออคือแบบโห สวยมาก แล้วลานคือแบบกว้างกว้างอะทุกคน โคตรดีเลย ตรงนี้นะคะบ้านลีซูโฮมสเตย์คือสวยมากๆนะดูคือแบบหมอกฉ่ำๆเลยอะ โห คือดีมากเดี๋ยวเราจะไปสั่งโรตีกันนะคะพี่พนักงานน่าจะมากันแหละโอเคไป คนได้มาแล้วค่ะโรตีบ้านลีซูนะคะสกี้ก็ใส่กล่องแบบนี้นะคะทุกคนเออเดี๋ยวจะไม่ทันรถก็คือใส่ไว้เป็นโรตีกรอบค่ะทุกคน นี่ อืม ก็โรตี มันก็ต้องหวาน <laughs> อร่อย ไหม แบบ นี่เลยอ่ะทุกคนแบบแบบนี้เลยอ่ะ กรอบๆนะคะฉ่ำๆแดดออกกันนะคะทุกคน อือหือ บ้านระเบียงดาวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่านัดป้าบุญไว้ที่นู่นนะคะ เดินลงไม่เท่าไหร่ เดินขึ้นนี่สิ มันเป็นเนินอะ แบบนี้ทุกคน มันชัน ไปค่ะ โอ้ ไปไป นี่นะคะ เราก็มาอยู่ที่บขสเชียงดาวแล้วนะ นั่งรถจากอ่าของ ของป้าบุญนะที่เรานัดไว้ทุกคนมาลงที่บขสเชียงดาว แล้วกี้ก็จะไปห้วยกุบกับต่อนะคะ ซึ่งไปห้วยกุบกับก็คือนั่งรถตรงนี้แหละ ไปแล้วก็ไปลงที่ อ่าแม่ตะมานหรือว่าสวนสนแม่แตงก็ได้นะคะ ส่วนกี้นั้นจะไปลงสวนสนแม่แตงค่ะทุกคน แล้วก็โทรนัดที่พักอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนตอนนี้ก็รอรถมารับที่บขสเชียงดาว ที่ไอติมรอ อืม เฟินมาก เงินเลย YouTube เนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะไปลงที่สวนสนแม่แตงกันนะคะ โอเค บาย